โอปอล์เปิดเซ็ตภาพครอบครัว แต่แฟนๆทั้งเอ็นดูและสงสารเพราะเหตุนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของโอปอล์ปาณิสราและสามีหมอโอ๊คสมิธ มาพร้อมกับลูกฝาแฝดน้องอลินและน้องอลัน โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล โอปอล์และหมอโอ๊คนั้นก็จะพาน้องแฝดเที่ยวต่างจังหวัดอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดโอปอล์และหมอโอ๊คนั้นก็ได้พาน้องแฝดเที่ยววัดหลวงขุนวิน มีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกัน แม่โอปอล์นั้นได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพร่วมเฟรมกับน้องแฝด แต่เหมือนว่างานนี้จะถูกแซวยันรูปสุดท้าย ที่น้องอลันนั้นหน้านิ่งตั้งแต่ภาพแรกยันภาพสุดท้าย และแซวตาคุณแม่ที่ลอยและเบลอแทบทุกภาพ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพที่ดูวุ่นวายหน่อยๆ แต่ก็น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ